GarminForerunne สี่สิบห้า เครื่องนี้นะครับ เปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นชุดหน้าจอของเดิมที่เป็นจุดขาวนะครับ นี่นะฮะที่ชำรุดไปนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาแสดงผลภาพได้ ครบนะครับ ตอนนี้ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ ก็ ถอดสายชาร์จเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ไฟหน้าจอก็ ทำงานได้ตามปกตินะครับ ปิดเปิดนะครับเดี๋ยวจะวางไว้ที่บนมือนะครับ ตรงนี้ก็ต้องทำให้แนบนะครับ นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ก็ย้อนกลับนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเลื่อนปุ่มลงนะครับนี่นะฮะ ปุ่มขึ้นนะครับ มารอดูว่าเซ็นเซอร์ heart rate ทำการวัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับ ได้ตามปกตินะครับ ขึ้น หกสิบสอง หกสิบ นะครับ นี่นะฮะ สามารถทำงานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ นี่นะฮะ ค่า energy ก็ขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็แนะนำว่าอย่าไปชาร์จไฟเกิน ห้า โวลต์นะครับ ซึ่ง ที่ที่เจอมานะครับ ลูกค้านำไปชาร์จไฟเกิน ห้า โวลต์นะครับ เซ็นเซอร์สีแดง ติดตลอดนะครับ จากตอนแรกแบบนี้นะครับ จะติดเฉพาะสีเขียวนะครับ สีแดงเนี่ยไม่ได้ติดค้างตลอดนะครับ เพราะลูกค้านำสายชาร์จนะครับ ไปต่อกับอะแดปเตอร์โทรศัพท์ที่มีระบบชาร์จเร็วนะครับ นี่เห็นไหมครับ จะมีแค่แสงสีเขียวนะครับ แสงสีแดงนี้จะเป็นวัดตอนที่ออกซิเจนนะครับ ในการนอนนะครับ ก็ตรงนี้ จะมีในรุ่น สี่ ห้า นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ต้องแจ้งให้ทราบนะครับ เครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลาดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นลุยฝนได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ